ผ่านไปแล้วนะครับพิธีบวงสรวงฮะ นะพิธีบวงสรวงและพุทธาเทวาภิเษก วัตถุมงคลเหรียญเสมารุ่นแรกพระอาจารย์บุญธรรม พระอาจารย์บุญธรรมเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของพุทธอุทยานนคร วัดธรรมธรรมสถานอยู่ที่สระแก้วนะครับ นะองค์นี้ องค์นี้เนี่ยนะครับ ได้รับความนิยมในต่างประเทศเยอะชาวต่างประเทศขึ้นเยอะ นะท่านจะเห็นนะครับว่านะพระเกจิที่อายุไม่มากเนี่ย นะหนุ่มๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีชาวต่างประเทศศรัทธาเยอะมาก ตอนนี้ทำไมพระหนุ่มการขยับของวัตถุมงคล ถึงมีไม่มากนักที่มีไม่มากเพราะว่าชาวต่างประเทศเขาเข้ามาไม่ได้ ถ้าชาวต่างประเทศเขาเข้ามาได้นะ พระที่อยู่ในระดับที่ชาวต่างประเทศศรัทธาเยอะเนี่ยอย่างเนี้ย นะวัตถุมงคลขยับมากเลยนะครับนะราคาขยับมากเลยอย่างองค์นี้เนี่ย พระอาจารย์บุญธรรมเนี่ยชาวต่างประเทศเลื่อมใสศรัทธาเยอะนะฮะ นี่ท่านเสกนะฮะ เสกวัตถุมงคลเหรียญเสมารุ่นแรกนะก็เกจิ นะเกจิห้ารูปด้วยกันนะครับห้ารูปด้วยกันที่นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกเนี่ยนะครับ นะก็มีพราหมณ์หนูนะพราหมณ์หนูเนี่ยประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวานะครับแล้วก็หลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตองค์นี้เนี่ย องค์นี้นะมาแรงพอสมควรทีเดียวนะครับหลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตเนี่ยท่านเป็นประธานจุดเทียนเปิดบารมีเปิดศาลเพียงตาบูชาเทพ นะเทวา นะสิบหกชั้นฟ้านะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกห้ารูปเนี่ยนะครับก็มีหลวงปู่เฉลิม นะเมตตาจุดเทียนชัยแล้วก็ดับเทียนชัยหลวงปู่ทวีวัดป่าเขาย้อยนั่งปกทิศเหนือนะครับพระอาจารย์บุญธรรมนั่งปกทิศตะวันออกหลวงปู่เหลือวัดโคกปี่ค้องนั่งปกทิศใต้เจ้าคณะอำเภอเมืองสระแก้วนั่งปกทิศตะวันตกนะครับนะเหรียญเสมารุ่นแรกของหลวง หลวงหลวงพ่อบุญธรรมหรือพระอาจารย์บุญธรรมเนี่ยนะครับ นะลูกศิษย์ไม่ปล่อยพลาดแน่นะครับนะ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับ ก็เป็นเหรียญเสมานะครับนะศักดิ์ศรีรุ่นแรกเหมือนกัน นะก็เขาเปิดสั่งจองนะครับนะเปิดสั่งจองตอนนี้ก็ นะ ให้ผู้ที่สั่งจองไว้นะครับเดี๋ยวก็คงจะได้รับวัตถุมงคลนะครับ นี่ฮะ ก็ นะพิธี นะพิธีผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วแต่ว่าก็ นะจัดไม่ใหญ่นะจัดเป็นการภายในเพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องโรคระบาดอะไรอยู่นะครับคือจัดนะทุกที่ก็อยากจะจัดใหญ่ๆแต่จัดใหญ่ไม่ได้นะครับก็ก็จัดเท่าที่ให้พิธีเนี่ยนะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ให้ผ่านพิธีเสกนะครับเนี่ยฮะ ถ้าพูดถึงนาเกจิที่นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกตอนนี้เนี่ยนะครับ ที่นิมนต์มาห้านะห้ารูปเนี่ยนะครับ นะทุกรูปเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์แนวหน้าทั้งนั้นเลยนะครับนะท่านไปดูนะว่าถุงคนเก็บได้นะครับหลวงพ่อเฉลิมหรือหลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตร นะตอนนี้ มีหลายรุ่นที่เริ่มขยับนะครับนะหลวงปู่เฉลิมนะแล้วก็นะหลวงปู่ทวีวัดเขาย้อยนะองค์นี้เนี่ยผมเคยไปนะไปหาท่านแล้วพูดคุยกับท่านองค์นี้เมตตามากๆนะครับหลวงปู่ทวีวัดเขาย้อยนะครับส่วนพระอาจารย์บุญธรรมเนี่ยผมยังไม่ได้เคยไป ไปพูดคุยกับท่านนะครับแต่ว่าผมก็ได้ได้ข้อมูลอะไรมาเยอะนะสำหรับนะพระรูปนี้แล้วทาง Kampeenews เราก็ประชาสัมพันธ์มาตลอดเพราะว่ามีทีมงานนะลงไปสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านมาแล้วแล้วได้ข้อมูลอะไรนะมากมายสำหรับนะพระอาจารย์บุญนะบุญธรรม ท่านเคยธุดงค์นะฮะ ธุดงค์มาก่อนอยู่ป่าอยู่อะไรมาก่อนนะครับ ท่านได้รับความศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะ ส่วนองค์นี้เนี่ยผมบอกนะฮะองค์เนี้ยวิชาแหมวิชาแน่นจริงๆนะครับหลวงปู่ นะหลวงปู่ บุญเหลือ นะหรือเรียกหลวงปู่เหลือวัดโคกปีค้องนะครับ วัดโคกปีค้องแหมองค์นี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ นะการการให้คาถาการบอกคาถาเนี่ยผมนึกถึง นะ นึกถึงเกจิ อีกหลายรูปนะครับที่มีความเชี่ยวชาญอย่างนี้นะครับรูปหนึ่งที่ผมนึกถึงเนี่ยนะครับก็คือหลวงปู่นนท์วัดเขาพานทูปมีความคล้ายคลึงกับหลวงหลวงปู่บุญเหลือมากการให้นะการให้พร นะการกำกับด้วยพระคาถา นะเกี่ยวกับนะการร่ำรวยหรืออะไรแบบนี้นะครับนะเหมือนและคล้ายคลึงกับ นะ หลวงปู่นนท์มาก นะเหมือนกับว่านะมีบางอย่างเนี่ยน่าจะมาในสูตรเดียวกันนะมาจากอาจารย์นะเดียวกันนะแต่อยู่คนละที่นะ นะอยู่คนละที่นะครับนะหลวงปู่เหลือเนี่ยนะอยู่อีกที่หนึ่งหลวงปู่นนท์นี่อยู่นู่นเลยนะครับประจวบฮะวัดเขาพันทูปแต่หลวงปู่นนท์ท่านก็ได้วิชา มาอีกทอดหนึ่ง มาจากหลวงปู่หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะฮะ ก็วิชาที่สืบทอดมาแต่ผมไม่รู้ว่านะหลวงปู่หลวงปู่ยิดเนี่ยไปรับวิชามาจากไหนอย่างไร นะต้องไปดูที่ประวัติของท่านนะนะครับนะ เนี่ยเขาบอกว่าเกจิอาจารย์เนี่ยสืบทอดเนี่ยก็จะจากรุ่นสู่รุ่นนะ ไม่มีนะไม่มี ไม่มีแบบหายนะครับ เขาเขาเรียกว่าคลื่นลูกเก่าไปลูกใหม่มาลูกเก่าไปลูกใหม่มาเกจิในเมืองไทยไม่มีหายเรื่องนาวิชาคาถาอาคมเพราะว่าท่านถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นะรุ่นรุ่นหลังก็ ไปเรียนนะแล้วก็ศึกษาไปอยู่ด้วยก็จะไปหาวิชาศึกษานะอย่างนี้เขาก็ได้วิชามาเต็มเปี่ยม ในการที่จะสืบทอดนะครับนะ เหรียญเสมาพระอาจารย์บุญทันกตธรรมโมนะครับนะท่านก็ก็ลองหาดูเหรียญนี้ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับก็สวยดีเหมือนกัน นะสวยดีเหมือนกันเป็นเหรียญเสมานะครับนะเหรียญเสมานะด้านหลังนะด้านหลังอักขระยันต์แบบนี้ฮะ นะอักขระยันต์ด้านล่างอักขระยันต์เนี่ย จะเขียนว่าพระอาจารย์บุญธรรมกตธรรมโมพุทธอุทยานนคร วัดธรรมสถานจังหวัดสระแก้วสองห้าหกสี่รุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะ